สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
กมธ.พัฒนาสังคม วุฒิสภา รับมอบสิ่งของจากเครือสหพัฒน์ปูน และสิ่งของอุปโภคบริโภค จากสำนักงานเลขาวุฒิสภา นำส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ บริเวณห้องโถง ชั้น 1 อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา นางวราภัสร์ ไพพรรณรัตน์ ประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม และกิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส และความหลากหลายทางสังคม วุฒิสภา รับมอบสิ่งของจากนางสาว วิภาลักษณ์ มนัสจินดาวงศ์ ผู้ช่วยกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน เพื่อนำส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ภาคใต้ จังหวัดสงขลา และจังหวัดใกล้เคียงอย่างเร่งด่วน นางวราภัสร์ ไพพรรณรัตน์ ประธานคณะกรรมาธิการกล่าวขอบคุณผู้ร่วมมอบของบริจาค ซึ่งถือเป็นกำลังเสริมให้กับภาครัฐ สำหรับสิ่งของที่ได้รับบริจาคจากบริษัทสหพัฒนพิบูลคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน 3,600 ซอง และสิ่งของที่ได้รับมอบจากสำนักงานการคลังและงบประมาณ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา อาทิ อาหารแห้งพร้อมทาน ปลากระป๋อง อาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบไม่ใช้น้ำร้อน นม UHT ครีมอาบน้ำ แชมพู แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าเช็ดตัว ผ้าอ้อมเด็กและผู้ใหญ่ นมผง ขวดนม ถุงมือยาง รองเท้าบูทกันลื่น อุปกรณ์ทำความสะอาด และเสื้อผ้าสภาพดีเป็นต้น โดยในวันนี้จะได้นำส่งไปให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ทั้งนี้สมาชิกวุฒิสภาหลายคนได้ลงพื้นที่ภาคใต้ เพื่อไปช่วยเหลือประชาชนด้วยแล้ว และสิ่งของได้ทยอยนำลงไปแล้ว คาดว่าจะทันในวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นี้ ซึ่งหลังจากนี้ต้องเร่งฟื้นฟูกันอย่างเต็มที่ โดยอยากให้รัฐบาลเร่งฟื้นฟูที่อยู่อาศัยกลุ่มเปราะบาง และผู้ที่ประสบเหตุทางจิตใจ โดยต้องส่งนักจิตวิทยา และนักสังคมสงเคราะห์เข้าไปช่วยเหลือ เชื่อว่าทางภาครัฐได้ทำเต็มที่ แต่อาจจะติดปัญหาเรื่องการเดินทาง หรือการสื่อสารหลายอย่าง จึงทำให้เกิดปัญหาดูเหมือนล่าช้าลงไปบ้าง แต่ก็ทำงานเต็มกำลัง เพื่อบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนอย่างสุดความสามารถ ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ